เปิดตัวอีกคู่ต้นอาร์ตโพสต์ภาพคู่นางเอกช่องดังแคปชั่นหวาน อยู่ในสถานะโสดมาพักใหญ่ๆแล้วสำหรับดีเจหนุ่มต้นอาร์ตไหลสกุลก็ทำเอาแฟนๆจับตามองเป็นจำนวนมากในเรื่องความรักครั้งใหม่แต่ทางด้านของหนุ่มต้นก็ยังคงเลือกที่จะครองตัวเป็นโสดต่อไปเพราะไม่ได้รีบร้อนล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ต้นอาร์ตได้ลงรูปคู่ดีเจร่วมค่ายอย่างเฟิร์นนพจีราซึ่งมีดีกรีเป็นถึงนางเอกช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมระบุแคปชั่นว่าร้อนแบบนี้จะรับหวานเย็นหรือหวานใจดีครับงานนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแซวเป็นจำนวนมากโดยพีทพัชระได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าไอ้ยะขณะที่สาวเฟิร์นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันโดยได้ระบุว่าเฉียบนอกจากนี้แฟนคลับต่างแห่เชียร์อาทิเชียร์คู่นี้ได้ไหมฉันรักเขาทั้งคู่เขาเหมาะกันมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจินนะเนี่ยชอบชอบคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหวานใจคนข้างๆเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า feel แฟนเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ